สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับ การที่แฟนคลับหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าอยากจะต่อปลั๊กพ่วง ทำยังไง นะครับ ปลั๊กพ่วงหรือบล็อก ต่อพ่วงไปเรื่อยๆจะต้องทำยังไงบ้างในกรณีที่ เราต่อหลอดไฟแล้วอย่างเช่นอันนี้นะครับต้องการที่จะต่อพ่วงไปอีกอีกหนึ่งบล็อกจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์กันที่ได้ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ไปดูดูดูวันนี้ได้มีโอกาสก็เลยอยากจะมาทำให้ดูกันนะครับอ่ะเอาเอาบล็อกอันนี้เลยนะครับตอบ สอนต่อจากครั้งที่แล้วเลยอ่ะนะครับเตรียมเตรียมนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับอันนี้ออกกันให้หมดก่อนเลยนะครับ เอาออกเลยเราจะใช้ บล็อกปลั๊กไฟนี้นะครับอันนี้คือแบบเดิมนะครับเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นการต่อหลอดไฟแบบสองดวง นะครับเมนไฟเข้ามา ปึ๊บคงดูออกเนาะสำหรับใครที่ กำลังหัดต่อไฟอยู่นะครับ คราวนี้เราจะต่อพ่วงไปอีกหนึ่งบล็อก อ่าเดี๋ยวเรามีบล็อกนะครับเราจะต่อพ่วงไปอีกหนึ่งบล็อกจะต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยอ่านะครับ เราก็ต้องเอาสายไฟมาก่อนนะครับอ่าสายไฟนะครับอันนี้เราเตรียมสายไฟมาแล้วที่จะต่อพ่วงไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับ บางคนนั้นไม่รู้ว่าจะไปเสียบรูไหนนะครับดูในดูดีๆนะครับอันนี้คือสายไฟนะครับอันนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ขันตรงนี้ออกมาก่อนนะครับขันอ่าครับโอเคนะครับอ่าขันนิดนึงนะครับอันนี้ผมเป็นการสาธิตดูนะครับนะขันปุ๊บเราก็เอา ตัวนี้นะครับ เส้นสีดำนี้นะครับเสียบลงไปให้มันให้อยู่ในรูเดียวกับ ชุดที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีแรงเราก็ใช้นะครับ เครื่องมือช่วยนั่นก็คือ ครีมนะครับแต่ไม่ใช่ครีมทาหน้านะอันนี้มันครีมนะครับ ต่อปุ๊บอันนี้พอดีว่าอ่าแล้วเราก็มาต่อแบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสาธิตนะครับสาธิตเพื่อที่จะให้ นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเต็มที่เต็มสูบไม่มีการโกรธไม่มีการเคือง นะเพื่อจะได้มีการปรับปรุงกันในครั้งถัดไป นะครับเท่านี้เองนะครับ วิธีการต่อบล็อก บล็อกปลั๊กพ่วงไปยังอีกอีกหนึ่งบล็อกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่อันนี้ก็จะมาต่อนี้นะครับต่อพ่วงเข้ากับอันนี้ นะครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการต่อ บล็อกบล็อกพ่วงนะครับในกรณีที่บ้านเราเนี่ยต่ออ่าเงงเงงหน่อยเงงเงงหน่อยนะชูขึ้นอีกนิดตะแคงอีกนิดนึงอาจจะได้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับนี่นะครับเห็นชัดเลยนะครับต่อพ่วงบล็อกปลั๊กไฟนะครับที่หลายคนได้คอมเมนต์แล้วก็อยาก จะให้สาธิตให้ดูว่าทำอย่างไรอันนี้ผมทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคำคอมเมนต์แล้วก็สำหรับคำติชมทั้งหลายทั้งหลายไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะครับน้อมรับไว้เป็นอย่างสูงเลยสำหรับคำติชมมานะครับก็อย่าลืมติก็ได้ชมก็ได้อย่าลืมกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับในช่อง Channel แห่งนี้นะครับโอเคนะครับหวังว่าทุกท่าน นะครับคงจะทำกันได้นะครับง่ายๆแบบนี้มีที่นี่มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ Net Station นะสถานี ของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ